สวัสดีครับ เช็คราคา .com วันนี้ผมจะพามา นั่งรถสปอร์ตสองประตู อาจจะเป็นรถสปอร์ตในฝัน ของ ผู้ชายวัยเพิ่งทำงานเริ่มต้นเงินเดือนไม่สูงมาก หรืออาจจะเป็นของเล่นของคนมีสตังค์เป็นรถคันที่สองคันที่สามก็ทำได้ เพราะว่าด้วยความที่ราคารถของตัวนี้ ไม่แพงถ้าเทียบกับในรถระดับ segment เดียวกันที่เป็นสปอร์ตสองประตูคูเป้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี แรงม้าก็ ไม่ขี้เหร่ไปกว่าใคร ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าให้กำลังถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่รอบ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สิบเก้าจุดแปด กิโลกรัมเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที รถคันนี้ สีแดงแป๊ดสวยงามมาก มันคือ Kia Cerato Koup ครับ แทนแทนแทน ครับในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีประตูข้างหลังมันก็เหมือนรถสี่ประตูธรรมดาเลยดูความสบายของมัน มันช่างสบายยิ่งนัก แล้วก็สามารถนั่งเอนได้เยอะกว่านี้ข้างหน้านี่ยังเหลือที่ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับเนี่ยนั่งสบายมากเบาะกระชับมีที่เท้าแขน เบาะหนังแท้นั่งสบายทุกที่จริงๆด้วยแม้ขณะที่นั่งด้านหลังก็ยังสบายอยู่เลย แล้วก็ เข็มขัดนิรภัยมีครบห้าจุดมีหมอนรองทั้งมีหมอนรองศีรษะทั้งห้าจุดนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังไว้สำหรับเป่าเวลาแดดจัดๆซึ่งจริงๆด้านหน้าก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวผมเองก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับน้ำหนักไม่บอกนะครับกว้างสองเมตรไม่ถึงก็ ยังนั่งได้สบายตอนนี้คือไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกเหมือนจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้สองประตูเลยเพราะว่ามันนั่งสบายดู legroom ยังเหลือ แล้วก็ดูหัว room หรือ headroom นั่นเองก็ยังเหลือเยอะ มันออกแบบมาได้ดีซึ่งจริงๆหลังคามันลาดก็จริงนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยมันลึกมันลึกลงไปในระดับที่ไม่ได้สูงชันขึ้นมาเพราะฉะนั้นการนั่งก็เลยสบายฝรั่งตัวใหญ่ๆกว่านี้น่าจะนั่งได้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวแถมนิดนึง ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ เขาออกแบบมาเนื่องจากประตูยาว กลัว safety belt เนี่ยรั้งคอหอยของคนนั่งเขาก็เลยทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมา อ่าแต่เป็น manual นะครับเวลาเราดึงปุ๊บเนี่ยมันจะกระดกไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ดึงจากตรงนี้ไป นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นที่เก็บของ ตรงคอนโซลกลางเป็นกล่องเก็บเครื่องมือต่างๆเก็บอุปกรณ์แล้วแต่ที่เราจะเก็บนะครับก็ลึกพอสมควร สามารถใส่กล้อง เนี่ย เอส แอล อาร์ ลงไปได้หนึ่งกล้องเลยครับ เพราะว่าเราเคยลองเอาไปใส่ดูแล้ว อืมปิดปุ๊บและ สไลด์ได้ แต่ข้อเสียตรงนี้คือเวลาเราขับรถแล้วเราเท้าแล้วเวลาเราเหยียบแรงไปหน่อย มันก็จะซึงนี้เลยนะฮะ เป็นบ่อยฮะ โอเค ต่อไปทีนี้ความพิเศษของ ตัวชุดคอนโซลตัวนี้คือวัสดุครับซึ่ง มันแปลกมากเพราะว่า จะสังเกตว่าโอเคตรงนี้เป็นพลาสติกไม่เป็นไรพลาสติก ตรงนี้ มันจะลื่นมือและนุ่มมากมันเป็นพลาสติกซึ่ง ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น มันลื่นแต่มันนุ่มแต่มันไม่ใช่หนังก็ไม่รู้มันวัสดุอะไรนะครับแต่มันน่าจับมากแต่ว่าความรู้สึกเหมือนรถยุโรปพอสมควรแล้วก็มีเล่นโครเมียมสวยงามมากทีเดียว เขาแอบกระซิบมาว่า คนออกแบบเนี่ย เป็นคนเดียวกับรถยุโรปค่ายดังตัวย่อ ตัว เอ แล้วกันนะโอเคครับ ซึ่งการออกแบบจะสังเกตว่ามันจะเน้นไปทางยุโรปมาก พวงมาลัยอะไรต่างๆหนังเนี่ย เนียนมากการเก็บงานค่อนข้างละเอียดแล้วก็ ฝีมือดีมากครับ ชาวเกาหลีนี่ยอมรับเลย นอกจากซีรีส์ดังแล้วยังทำรถดีด้วยเกี่ยวหรือเปล่า รถคันนี้นะครับ บอกบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นรถสปอร์ตเลยครับ อาจจะมีความกระชับความกระด้างของช่วงล่าง รวมถึงเบาะ พวงมาลัยทุกอย่างมันจะมีความเป็นสปอร์ตค่อนข้าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งความสบายเกินไปนะครับ เพราะว่าในการขับก็ยังสบายอยู่จากการปรับเบาะปรับอะไรได้พวงมาลัยปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ทุกอย่าง อ่าแล้วก็ส่วนน้ำหนักของพวงมาลัยเราก็สามารถที่จะเลือก เป็นโหมดได้ มีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันก็คือ โหมดสปอร์ต โหมด comfort และโหมด normal โดยที่เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ เป็น comfort comfort เนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นเป็นแบบนุ่มสบายพวงมาลัยจะน้ำหนักมันจะเบาๆ หมุนง่ายคล่องมือ น้ำหนักมันก็จะสัมผัสได้พอสมควร แต่อาจจะมีการแปรผันตามความเร็ว ถ้าเกิดความเร็วสูงมันก็จะมีความหนืดนิดนึง ในส่วนของตัวต่อไปก็จะเป็น normal normal นี้คือน่าจะเป็น setting ค่ามาตรฐานที่โรงงานตั้งมาโดยปกติ ก็คือจะไม่หนักมากจะไม่เบามาก นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นสปอร์ต อันนี้จะเริ่มรู้สึกว่ามันจะหนักหน่อยนึง มันเอาไว้สำหรับควบคุมรถยนต์ในความเร็วที่สูงๆมากๆ เพื่อให้ ความแกว่งของพวงมาลัยที่เราถือมันอยู่เนี่ยน้อยลงทำให้รถมันไม่มีการส่ายมากขึ้นเวลาเราขับความเร็วสูงๆหรือเข้าโค้ง หรือการหักหลบอะไรก็ตามนะครับ นี่ก็คือระบบการปรับเซตน้ำหนักของเขา เครื่องเสียงก็ รุ่นนี้นี่ อาอาจจะมีจุดด้อยนิดนึงคือว่าไม่มี Navigator และ ระบบจอสัมผัสมาให้ อาจจะเนื่องด้วยว่า มันเป็นรถ segment ที่ไม่ได้เป็นรุ่น top top สูงๆมากนัก แต่ว่าจะเป็นเน้นในเรื่องของสปอร์ตมากกว่า เพราะฉะนั้นความสะดวกสบายในเรื่องของ Navigator อาจจะไม่จำเป็นมาก ซึ่งคนขับรถสปอร์ตก็คงไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มากนัก เขาคงจะขับสปอร์ตโฉบเฉี่ยวอย่างเดียว ไปเที่ยวไปเที่ยว ขับแรงขับซิ่งอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า โหมดของตัวปุ่ม Multifunction ก็ทั่วๆไปครับ กดโหมดก็เป็นเครื่องเสียงปรับ volume บวกลบ เปลี่ยนช่องวิทยุอ่า อ่าอันนี้คือหมูเตะหรือมิวนั่นเอง อ่าแล้วก็โหมดก็ทั่วๆไป เลือก แบรนด์วิทยุเลือก ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับ อ่าได้หมด เครื่องเสียงคันนี้มีลำโพงหกจุด แล้วก็ คุณภาพของเสียงเนี่ยนับว่าดี ดีเยี่ยมเลยทีเดียว เวลาฟังเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยใสทั้งคันเลยนะครับอืม สุดยอดเลย อ่าต่อไปก็จะมาเป็นอ่าเดี๋ยวปิดก่อนนะ ต่อมาก็จะเป็น ระบบปรับอากาศ ด้วยความที่เขาอาจจะออกแบบว่านี่คือรถสปอร์ตนะไม่จำเป็นต้องสบายมากนัก มันก็เลยเป็นแอร์ manual นะครับ เป็นปุ่มหมุนธรรมดาข้อดีของมันก็คือว่า ก็ใช้งานง่ายอีกแล้วแหละไม่ต้องไปมานั่งกดปุ่มอะไรมากมายแล้วก็ maintenance ก็ไม่สูงด้วยเพราะว่าเป็นปุ่มสวิตช์ทั่วๆไป ก็มีปรับ ความเร็วของพัดลม โหมดต่างๆนะครับลมลมให้มันเป่ามาที่ผู้โดยสารในแบบไหนบ้างเหมือนรถทั่วไปนะครับปุ่มอากาศวนเข้ามีปุ่มปรับอุณหภูมิ แต่คันนี้ก็ดีหน่อยที่ว่ามีแอร์ช่องข้างหลังมาให้ด้วย ซึ่งถามว่าความจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าแอร์ช่องทั่วไปนี่ก็เย็นฉ่ำทั่วคันอยู่แล้วแต่ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ให้มาถือเป็นของแถมแล้วกัน เพราะรถสมัยนี้ก็ ส่วนใหญ่คนจะซื้อก็ถามมีช่องแอร์หลังไหมอ่าถ้ามีปุ๊บอ่าคันนั้นก็จะได้คะแนนไป อ่าต่อมาก็ ข้างหน้าข้างบนนี้นะครับ มีที่เก็บแว่นตา ระบบไฟส่องสว่างต่างๆมากมายอันนี้นะครับเปิดมา สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้แต่งหน้าได้ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างเลย ขอปิดก่อน มองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับมีไฟเหมือนกันหมด อืม โอ้โอ้ กระจก รุ่นนี้ยังไม่ได้เป็นระบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับก็เนื่องจากว่ายังเป็นรุ่นที่ออปชันไม่ใช่ท็อปมาก ทางเกียร์มอเตอร์เนี่ยนำเข้ามาเป็นรุ่นระดับกลางๆดีกว่ายังไม่ใช่รุ่นท็อปมากก็เลยยังไม่มีระบบตัวนี้มาให้ ก็จะมีแค่ปรับหลบแสงธรรมดาเหมือนรถ เหมือนรถ segment B segment ทั่วๆไปนะครับที่มีระบบปรับตรงนี้ ส่วนกระจกข้าง ซ้ายข้างขวาเป็นกระจกพิเศษเวลาเรามองเนี่ยมุมจะกว้างมากกว่าปกติแล้วก็เราจะเห็นวัตถุ ใกล้ขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ใกล้จริงๆแต่ว่า เขาจะมีตัวหนังสือเตือนไว้เราให้เราอ่านข้างๆว่า วัตถุที่เห็นเนี่ยมันอาจจะใกล้ขึ้นนะเพราะนั้นใช้ความระมัดระวังนิดนึง ซึ่งมันจะมีข้อดีคือทำให้เราเห็นได้มุมกว้างขึ้นนะครับ ความพิเศษของ เกีย เซราโต้รุ่นนี้นะครับก็คือมีระบบ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ตรงนี้นะบวกลบ หรือจะมาเปลี่ยนที่คันเกียร์ก็ได้ ผลักออกมาแล้วก็ บวกลบ บวกลบกันไป อ่าบวกลบกันไป แต่ในเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการใช้เราก็ผลักออกไป เดี๋ยวระบบมันก็จะกลับสู่โหมด automatic ปกตินะครับ เกียร์ก็จะมีทั้งหมดหกจังหวะเท่านั้น ต่อมาในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไป รถคันนี้นะครับสะดวกสบายด้วย Cruise Control ก็คือเป็นระบบขับเองตั้งความเร็วเองเหมือนรถทั่วๆไปที่มีระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแต่ไม่มีการแปรผันนะครับก็คือเราตั้งไว้เท่าไหร่แล้วก็เหยียบไปตามนั้นวิ่งไปตามนั้นที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ พอเพราะว่าเราต้องขับไปพูดไปจะได้ปลอดภัย เสร็จแล้วในส่วนต่อไปอ่านพูดถึงเรื่องรถสปอร์ตก็ต้องพูดถึงเรื่องความแรงก่อน รถคันนี้นะครับเป็นรถสปอร์ตเพราะฉะนั้นอัตราเร่งค่อนข้างดี เครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าเนี่ย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยจากในโรงงานที่เขาเคลมไว้คือ แปดจุดเก้าห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรเทียบเท่ากับรถยนต์เครื่องเทอร์โบ ซีซีต่ำกว่านี้นิดนึงในบางรุ่นด้วยซ้ำในส่วนสมรรถนะรวมๆเนื่องจากเป็นเกียร์หก speed ก็อัตราเร่งค่อนข้างดีเพราะอัตราทดมันจะชิดทำให้เราออกตัวได้ค่อนข้างเนียนแล้วก็ feeling ในการขับของเครื่องยนต์ตัวนี้ตอบสนองดีมากๆคันเร่งเบาแล้วก็แตะเพียงนิดเดียวเนี่ยรถมันสามารถพุ่งขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วและยิ่งถ้าเราเหยียบลึกเท่าไหร่มันก็ยิ่งไปได้เร็วขึ้นรอบเครื่องก็กวาดได้เร็วขึ้นมากอัตราเร่งถือว่าดีในเกือบเกือบทุกเกียร์ แม้จะ kick down สมมติว่าเราขับอยู่ที่ประมาณแปดสิบเรา kick down ไปมันจะมีจังหวะหน่วงเพื่อเปลี่ยนเกียร์สักเล็กน้อยอาจจะประมาณไม่ถึงหนึ่งวิซึ่งเราอาจจะรับรู้ได้เล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นเรื่องแบบแปลกประหลาดนะครับเพราะรถส่วนใหญ่การเปลี่ยนเกียร์ก็จะต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนเกียร์พอสมควรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับการเปลี่ยนเกียร์แบบนี้ พอ kick down ปุ๊บเครื่องก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วความเร็วก็กวาดขึ้นไปสูงมากซึ่งเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกันอีกทีนึง ในส่วนช่วงล่างรถคันนี้นะครับช่วงล่างกึ่งสปอร์ตกึ่งนุ่มนวล คือถ้าเกิดเราขับทางตรงๆทั่วๆไปเนี่ยมันค่อนข้างกระด้างสังเกตเนี่ยเวลาตัวเรากำลังขับผ่านทางขรุขระเวลาโดดสะพานหรือเวลาเจอทางกระเทือนกระเทือนเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวเราจะขับเพิ่มกระเพื่อมจะสั่นๆหน่อย ด้วยความที่ช่วงล่างมันเน้นแข็งปรับเซตให้แข็งขึ้นเล็กน้อย เพื่อความสนุกในการขับเวลาเราขับเร็วๆเข้าโค้งหรือการจะต้องเปลี่ยนช่องทางด้วยความรวดเร็วเกียร์ตัวนี้ก็คือทำได้ดีมากครับหลังจาก ทดสอบมาสามวันเนี่ยการขับเนี่ยมันง่ายมันก็คือเหมือนรถซีดานทั่วๆไปที่แบบว่าเครื่องยนต์ สองพัน ขับสนุกขับง่ายไม่ต้องมีอะไรจุกจิกวุ่นวายมากนัก ระบบเทคโนโลยีก็มีให้พอสมควรไม่ถึงกับเยอะมากจนใช้งานยาก อ่าแล้วก็ ในส่วนของช่วงล่างที่บอกว่ามันเกาะถนนเนี่ย ด้วยความที่พอมันเป็นรถทรงสปอร์ตคูเป้แล้วก็ฐานล้อเนี่ยยาวมากหรือ สองพัน เจ็ดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งทำให้ความเป็นสปอร์ต ไม่ได้ทำให้ข้างในแคบลงเลย ซึ่งการที่นั่งสี่ที่นั่งเนี่ยสามารถนั่งได้สบายมากเลย ข้างหลังเบาะหลังเนี่ยนั่งเปรียบเสมือนรถสี่ประตูทั่วๆไปเพียงแต่ว่ามีประตูแค่สองประตู แล้วก็ความพิเศษก็คือประตูค่อนข้างยาวมาก สะดวกในการเข้าออก แต่อาจจะลำบากนิดนึงในเรื่องของการที่ถ้าจอดชิดกันเนี่ยประตูมันจะกว้างมาก เปิดยากนิดนึง ก็ต้องเลือกที่จอดที่กว้างพอสมควร ไม่งั้นอาจจะไปโดนคันข้างๆได้นะครับ จะลองทดสอบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กับ Kia Cerato Koup นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ลองดูว่าใช้เวลาประมาณกี่วิ เราจะเร่งให้ถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เผื่อไว้ ถ้าถนนโล่ง เข้าเกียร์ดีค้างเหมือนเดิม แต่เบรกค้างไว้เหมือนเดิม พร้อมแล้วกระทืบคันเร่ง โอเค สำหรับ Kia Cerato คันนี้นะครับ นับว่าความคุ้มค่าของราคาที่เราจะต้องจ่ายไปค่าตัวประมาณหนึ่งล้านเนี่ย กับรถสปอร์ตคูเป้ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆ เพราะว่า segment รถสปอร์ตสองประตูไซส์ขนาดนี้เครื่องยนต์ประมาณ สองพัน ซีซีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน่าจะอยู่ที่ราคาน่าจะเกินหนึ่งล้านห้าแสนขึ้นไป ในค่ายรถญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นค่าย รถทางฝั่งยุโรปก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ น่าจะประมาณแต่สองล้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการรถสปอร์ตในเมือง ขับง่ายไม่กินน้ำมันมากเกินไป แล้วก็อัตราเร่งดีทีเดียว แล้วก็ขับต่างจังหวัดสบาย เพราะว่าช่วงล่างก็ แข็งแกร่งแล้วก็ นุ่มนวลในขณะเดียวกัน ก็คือแข็งนิดๆนุ่มหน่อยๆนะครับ แล้วก็การตอบสนองของระบบเกียร์ระบบคันเร่งอะไรนี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลเพราะว่า ด้วยความที่คันเร่งเนี่ยไวมากแต่นิดเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ลากรอบเครื่องยนต์ให้ให้มันฉับไวตามเท้าเราได้เลย แล้วก็ ความกว้างขวางของรถรุ่นนี้อย่างที่บอกว่า เปรียบเสมือนรถยนต์สี่ประตูหรือซีดานทั่วๆไปเลย เพราะว่า พื้นที่ไม่ว่าจะด้านหน้าก็ตามหรือว่าด้านหลังก็ตามเนี่ย มันกว้างเทียบเท่ารถสี่ประตู กว้างกว่ารถยุโรปบางรุ่นที่ที่เป็นทรงสปอร์ตแบบสี่ประตูด้วยซ้ำแล้วก็ กว้างกว่ารถ ใน segment ใน B segment ขนาดเดียวกันในบางบางยี่ห้อนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไอ้รถสองประตูเนี่ยมันมันน่าจะต้องแคบแต่กลับกลับกลายเป็นกว้าง การที่เข้าไปนั่งก็นั่งสะดวกเพราะว่าประตูที่ยาวมากเปิดทีเนี่ยเราสามารถที่จะผลักเบาะมาข้างหน้าแล้วก้าวเข้าไปได้อย่างสบายๆเลย เข้าไปนั่งในตำแหน่งด้านหลังได้อย่างสบาย พร้อมที่เท้าแขนอย่างดีด้วย แล้วตัวเบาะเนี่ยใช้เบาะหนังแท้ซึ่งออกแบบได้ดีกระชับ เวลาเข้าโค้งแรงๆเวลาตกหลุมหรือเวลาอะไรก็แล้วแต่มันสามารถ รัดตัวเราให้แน่นอยู่กับเบาะ ไม่ดิ้นไปไหนได้เวลาขับเข้าโค้งแรงๆเป็นโค้งตัว S จะเข้าแรงแค่ไหนก็ตาม ถ้าอยู่ในความเร็วที่เหมาะสมเนี่ยตัวเราไม่มีหลุดเลย แต่อาจจะมีข้อเสียนิดนึงสำหรับ คุณผู้หญิงหรือคนที่ต้องการความสบายเบาะตัวนี้มันจะไม่ค่อยนุ่มนวลนักนักคือเวลานั่งเนี่ย คนขับจะอาจจะสนุกเพราะว่ารู้สึกกระชับ มันทำให้ควบคุมรถได้ดีแต่ว่าคนนั่งอาจจะรู้สึกว่าเมื่อยล้าบ้างเพราะว่านั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอาจจะนั่งนานๆเบาะมันก็จะแข็งหัวมันก็จะพิงยากอะไรอย่างนี้ แต่สรุปแล้วเนี่ยคนขับสนุกแน่ๆครับความแปลกของมันอันนึงคือประตูเนี่ยไม่มีกรอบก็คือเป็นกระจกเปลือยเพราะนั้นได้อารมณ์รถสปอร์ตแท้ๆเจ๋งจริงๆ